นี่จะถามอย่างนี้ว่าแล้วละครทีวีก็เล่นนี่
ค่ะ ค่ะ
เล่นโอ้โหเล่นละครดังๆหลายเรื่องเหมือนกันนะ
ค่ะ
เช่นช่องสามช่องเจ็ดช่องห้าเล่นหมดทุกเรื่องเล่นหมดทุกช่องเลย
เล่นเล่นช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดก็เล่น
ค่ะค่ะ
ช่องห้าของของ Exact ก็เล่น
กับช่องสามมีเรื่องเดียว
ช่องสาม
Exact ไม่เคยเล่นเลยค่ะ
เหรอเหมือนคุ้นๆฮะ
Exact ค่ะก็ก็คืออยู่ในในเครือ
ค่ะ
Scenario นี่คือทวิภพนี่แหละค่ะค่ะ
อืมแล้วแล้วแล้วชอบไหมคะ ชอบละครไหมคะ
เอ
การแสดงอะต้องบอกว่าชอบการแสดงไหมคะ
อ ชอบทำอะไรที่ ตัวเองไม่เคยทำมันหนุกดีค่ะ
อืมปรับเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
อืม
เยอะจากเป็นคนที่ไม่มีวินัยไม่มี คือแบบ ล้าลานี่ก็ต้องแบบหืมเพราะว่าแต่ละอย่างก็จะใช้สมาธิอยู่เหมือนกัน
โดยเฉพาะละครเวที
ค่ะ
อืมช่วงละครเวทีนี่หนักไหมคะเพราะว่าได้ข่าวว่าตอนทวิภพนี่ทุกคนแบบจริงจังกันมาก
โอ้โหไม่จริงไม่ได้เพราะว่า ก็เหมือนกับว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่สดทุกรอบมันก็จะต้องแบบแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันแล้วมันก็จะต้องเล่นรับส่งกับคนอื่น
อืม อืม
มันก็จึงต้องมีความ ให้ซึ่งกันและกัน
อืมต้องเต็มที่
ทีมเวิร์คค่ะ
ค่ะค่ะมีโปรเจกต์ไหนที่ตัวเองคิด จะทำบ้างไหมคะโปรเจกต์ใหม่
โปรเจกต์ไหนที่คิดจะทำไหมใช่ไหมคะ อือทำที่คนเขาจ้างเนี่ยดีแล้วค่ะ
ๆ <laughs> ไม่ต้องคิดเลยใช่ไหม
นะคะค่ะไม่ต้องคิดเลยค่ะ
ไม่ต้องคิดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ต้องคิดเลยค่ะ
ก็เลยมีงานตลอดเลยอ่ะมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมีอะไรจะมีคอนคอนพูดถึงคอนเสิร์ตที่พี่ตุ๊กเองก็ไม่หายไปเลยนะ
ค่ะค่ะ ใช่ ไม่หายเลยค่ะอ่า
เออมีคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตแบบว่าคอนเสิร์ตเล็กๆคอนเสิร์ตใหญ่ๆคอนเสิร์ตกลางๆมีหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปรวมกับดีว่าก็เคยรวมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เคยกรีนคอนเสิร์ต
ดีว่านี่ดีว่าสามดีว่าสองครั้ง ดีว่าหนึ่งแล้วก็ดีว่าเจนเทลแมน แล้วก็มาเซเว่นดีว่า
อืม
เดวิลดีว่า
โอ้โหมีครบหมด
อ่าฮะ
อ่าทุกอย่าง
เลโทรก็เล่น
เรโทรก็เล่น
สองครั้งหนึ่งสองค่ะ
อืม อืมอืม คิดว่าตัวเองเปลี่ยนไหมคะเวลาที่เรามีประสบการณ์มากขึ้นเวลาอยู่บนเวที เพราะว่าเราเคยดูสมัยก่อนพี่ตุ๊กเขาก็จะร้องเพลงแบบนิ่มๆใช่ไหม
ค่ะก็ผิวผิวหน้าค่ะเปลี่ยนคือจะค่อยๆหนาขึ้นหนาขึ้น
ใช่ค่ะเพราะมันจะจะพูดอะไรที่แบบว่าจะพูดอะไรที่แบบว่าสามารถที่จะสร้างเสียงเฮเฮฮาฮา
ความอายก็จะลดน้อยลง ค่ะต้อง
มุกเยอะขึ้น
เป็นอ่า character จะ
เออทำไมมุกถึงเยอะขึ้นอ่ะพี่
เอ่
ทำไมเป็นคนแบบว่ายิงมุกเก่งตลอดเวลาเลยบนเวทีอ่ะ
อ ก็คืออะไรที่มันผุดมาในหัวก็พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะค่ะ
อ่า อ๋อช่วงที่ไม่ได้ทำอัลบั้มต้องฝึก
ไม่ฝึกอะค่ะ
<laughs> ฝึกฝึกวิทยายุทธ
ฝึกวิทยายุทธ
มีวันว่างๆสบายๆเราทำอะไรสบายๆไหมคะ
ถ้าเกิดว่าวันว่างๆไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ก็จะไม่ทำอะไรเลยค่ะ
คุณพี่
จะนอนดูทีวีอยู่อย่างนั้นนะคะคือแบบก็จะแบบทำกับข้าวบ้างอะไรคือจะไม่ไปไหนจะไม่ออกจากบ้านจะไม่แต่งตัวไม่
อ๋อ อืม
ค่ะ
แล้วมีอะไรที่แบบนอกเหนือจากเพลงนอกเหนือจากดนตรีมีอะไรอีกไหมที่ที่พี่ทำแล้วมันชอบอะ
ทำแล้วชอบ
กีฬาเล่นไหมฮะ
ไม่เล่นค่ะ
ไม่เล่นกีฬาอะไรเลยสักอย่างเดียว
ไม่เล่นค่ะก็มีอาจจะมีลุ้นไพ่บ้างหรือว่า
อ๋อ
ยกแก้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่องเที่ยวไปไหมฮะ
ท่องเที่ยวเอ่อถ้าไม่ไปทำงานก็ไม่ได้ท่องไม่ได้เที่ยว
เหรอ
ถึงจะไปที่สวยๆจังหวัดสวยๆก็รุ่งขึ้นก็กลับทุกที
อืม
ค่ะไม่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ที่ไหน
มีเอาแล้วเคยมีร้านอาหารนี่เข้าครัวทำกับข้าวไหมคะ
นาน มีบ้างนะคะมีบ้างมีบ้าง
เหรอ อ๋อเป็นเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเรื่องเป็นราวไหมคะ
ส่วนมากจะกับแกล้มตอนดึกๆเนี้ยค่ะ
โอ้โหคุณพี่
ชอบทำที่สุดก็ข้าวผัดกากหมูค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
เหรอฮะมีแต่กาก
อืม มีแต่กากหมู
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ